คุณกับเขาหมดกรรมต่อกันหรือยังมาดูหน้าไพ่นี้นะคะ ความรักเก่าที่จบไปนะคะ ตอนนี้คุณกับเขาหมดเวรหมดกรรมต่อกันหรือยังนะ คือมันจะขาดกันเลยไหม หรือว่าต้องวนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ มาดูกัน เป็นพลังงานรวมนะคะ มาดูกันค่ะ มันจะหมดกรรมต่อกันหรือยังนะคะ พี่หมอขอเอา คุณเหนื่อยที่จะอยู่กับความสัมพันธ์นี้เนาะ อาจจะมีปัญหาอยู่บ่อยๆนะคะ พี่หมอเห็นการทะเลาะ การใช้คำพูด บางคนบางคู่อาจจะมีเรื่องรักซ้อนเข้ามานะคะ จนทำให้คุณกับเขาต้องมีการทะเลาะแล้วก็ตัดจบกันไป ถามว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะตัดขาดกันเลยไหม หรือว่าจะจะต้องวนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ คนคนนี้บอกว่าจริงนะ ที่เขาออกจากความสัมพันธ์ไปเพราะเป็นเรื่องรักซ้อนนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้พี่หมอเห็น เขาอยากกลับเข้ามาหาคุณ ดูเหมือนว่ามันจะจบยากนะ มันมีการวนเวียนกลับมานะคะ มันมีการขอโอกาส มันมีการขอโอกาสนะ เขาออกไปแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่มั่นคง ชีวิตของเขาไม่มั่นคงนะคะ เขาถึงอยากกลับเข้ามาหาคุณนะ พออยู่ในความสัมพันธ์คุณดูแลของเขาดีมากๆ คุณอาจจะเป็นคนที่หาเงินเข้าบ้านด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี แต่ว่าความใจดีของคุณ หรือว่ามันเป็นการทำงานหรือว่าไม่ได้ให้ความเอาใจใส่เขามากพอ จนทำให้เขารู้สึกว่าคุณละเลยเขา จนต้อง จนต้องมีความสัมพันธ์ใหม่ และตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาทำผิด เขารู้แล้วว่าชีวิตของเขาไม่มั่นคง เขาอยากกลับมาหาคุณค่ะ ดูเหมือนว่าจะไม่จบนะ เพราะว่ามันมีการขอโอกาสนะคะ แล้วก็วนกลับมา อยากวนกลับมานะ มันเป็นไพ่สองเหรียญขึ้นมานะคะ คิดถึงคุณค่ะ ช่วงเวลานี้ คิดถึงคนที่ดีกับเขา คิดถึงคนที่ คนที่คอยเอาใจใส่เขา แล้วก็ครอบครัว แล้วก็รู้สึกผิดต่อคุณนะคะ รู้สึกผิดต่อคุณมากๆในช่วงเวลานี้ที่เขาทำร้ายคุณนะคะ แต่ถ้าถามว่าถ้ากลับมาถ้าคุณให้โอกาสเขาจะดีขึ้นไหม คุณมีพลังงานไพ่คู่นะคะ มันมีการขอโอกาสจริงๆนะ ดีขึ้นนะคะ เขาจะดีขึ้นนะ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าการออกจากความสัมพันธ์ไปไปเจออะไรในสิ่งที่เขาคิดว่ามันดี แต่สุดท้ายมันกลับไม่ดีเนาะ แต่เขากลับรู้ว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดนะคะ เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจในครั้งนั้นมันผิด ผิดพลาดกับชีวิตของเขามากๆ ตอนนี้รู้แล้วนะคะ คือในหน้าไพ่สามใบนี้ขึ้นมาคือเขาจะปรับปรุงตัวเอง เพราะว่าเขารู้แล้วว่ามันผิดจริงๆนะคะ เขาอยากได้โอกาสจากคุณนะ คือในหน้าไพ่พลังงานนี้อยากกลับมาค่ะ แล้วก็รู้แล้วว่าในสิ่งที่เขาทำมันผิดจริงๆ เขาอยากขอโทษคุณ แล้วคุณก็มี คุณก็มีพลังงานไพ่คู่ขึ้นมานะคะ คุณกับเขาอาจจะ เขาเรียกว่ายังไม่หมดเวรหมดกรรมต่อกันค่ะ ยังต้องอยู่ต่อ แต่กลับมาคราวนี้เขาจะดีขึ้นนะคะ